ได้งั้น
ไหนอะคุณอ้นหายไปยังอะคุณอ้นอะ
แล้วพี่พี่หนิงไปด้วยปะ
ไม่ได้ไปค่ะ
ได้ไปปีนผ้าชุดนี้ดีกว่า
วันนี้แวะไปแบบ
ทำคอนเทนต์
หนึ่งชั่วโมง
อุ้ยแต่ไม่มีแรงแขนอีก
โอ้ยไม่มีแรงแขน
ไม่มี วันนั้นไปปีน
คุณก็เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์นะคะคนนี้
วันนั้นไปสปาร์ต้าไม่มีแรงแขนจริงแม่คาดว่าจะปีนได้ปีนไม่ได้ ตั้งแต่เจ็บ
มันกล้ามเนื้อมันไม่ชิน
ตั้งแต่เก็บอ๋อเชือกเชือกคมด้วย
ทุกคนทำอะไรกันอยู่คะทุกคนเรียนหรือทำงานหรือใดๆคะอ่ะให้ดูพี่มันนี่แต่งหน้า
แต่งหน้าเร็วค่ะรายการ
ฝนตกเหรอ ร้อยมาลัยอุ้ยกุลสตรี
อืมไม่ค่อยเห็นใครร้อยมาลัยแล้วนะ
อืม
มันเป็นงานที่แบบทำดิฉันทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบฝีมือที่แบบ
เป็นไง ฝีมือใช้สายตา รุ่นเราเออ
เข็มแทงมือนะคะ
อยู่แต่บนที่นอนเหรอโอ้ยฉายอย่างอยู่บนที่นอนบ้างอ่ะ
อุ้ยแม่ส้มไปหรือเปล่า
เออ นี่ไงเห็นไหมพี่ย่ายังไม่เปลี่ยนหัวเรื่องไลฟ์กับพี่อ้นเลย ยังเป็นวีรกรรมย่าอ้นอยู่เลยเปลี่ยนไม่เป็นนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ฝึก ใช่ เดี๋ยวค่อยไว้ฝึกใหม่
ไม่วันนั้นทีมทำให้ไงแล้วก็ แล้วก็เมื่อวานทีมก็บอกแล้วล่ะว่ายังไม่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนก่อน แต่เปลี่ยนไม่เป็น ใครมาเปลี่ยนให้หน่อยไหมอ่ะ เปลี่ยนตรงไหนก็ไม่รู้ อืม
วางได้ไหมแม่จริงวางตรงนี้ก็ได้นะ
จ้า
เนี่ยอ่ะ
Hello from Philippines เดี๋ยวนะนี่ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่นี่
เอออ่ะ
เป็นการไลฟ์ที่อนาถามากที่วางกล้องก็ไม่มี
ใช่เดี๋ยวต้องซื้อตัวเล็กๆอะที่แบบเล็กๆสักพัก
อ่ะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะคะ
ก็คือแม่ขอสีส้มก็คือส้มแรกที่ลงไปหน้าแก้มก็คือโบ๊ะ
โรเลย
โบ๊ะคือส้มส้ม
เพิ่งตื่นมาจากรถอะหน้าแบบเออ
ตื่นมาก็สวย
แอบครูดูพี่ย่าอุ๊ย อยู่โรงเรียนเหรอคะ
อ๋อไอ้คุณพี่ย่าอย่าอย่าเปิดเสียงนะคะอย่าเปิดเสียง
อืม
เหมือนจะรู้เลยว่ากวนไหน
หมื่นแปดแล้วค่ะทุกคนขอหนึ่งแสนนะวันนี้ขอหนึ่งแสนนะ ก่อนเข้ารายการ ถ้านั่งสวดมนต์ให้ทุกคนดู <laughs> ทุกคนค่ะ
ได้ได้ได้
ยามเช้ากิจวัตรประจำวัน
ใช่
สวดมนต์ค่ะ เวลานั่งแต่งหน้าทำผม
ได้ไม่เป็นไร
หัวเราะอะไรกัน
ถ่ายรูป
เขาถ่ายรูปกัน
อุ้ย from Brazil. Hello.
นั่งมันจะ
Good morning. What time is it in Brazil? South Africa too.
แม่
Wow.
แม่ถ่ายเบื้องหลังให้ได้เลยแม่
ฮะ
น้าถ่าย story ให้หน่อยสิ อ๋อถ่ายนั่นอยู่ใช่ไหม
นี่ถ้าจะถ่ายรูปกันขนาด นี้นะครับ
Love from U S.
โอ้โห สุดยอดครับ พอพอถ่ายที่เป็นนี่ต่อ
อะไรเหรอ
อ่ะถ่ายเราเป็น story แสงฟิลเตอร์ให้แม่ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
ถ่ายฟิลเตอร์ด้วย
นิดหน่อยนิดหน่อย
นานๆมาทีต้องทำคอนเทนต์
จะนามาที
ทีมเดียวกันหมดเลย เออสวย แล้วก็มีเอ่อมือนะคะ
ค่ะ
ได้ไหมได้แหละ
ได้ได้
สวยนะ
story สั้นๆแล้วส่งมาเนี่ย tag มาเลยก็ได้
น้ำทำถึงอีกแล้วอ่ะ
ไหนอุ้ยสวยอะนะ
อะไรหรอ
นัด
น้ำทำถึงอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย วันนี้เขาเป็นเซเลบหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ย
ก็เป็นสี่เหลี่ยม
นี่อันนี้ทรงจึ้งมากทุกคน
นานๆจะเข้าตึกทีครับ
ต้องประจานด้วยใช่ไหมคะนานๆจะเข้าตึกที
อุ้ย ไลฟ์แม่ว่ะลืม
ไม่เป็นไร
คิดถึงแม่มากเลย
เขาชอบดูความเป็นธรรมชาตินะทุกคนเนาะว่าแบบว่าในแต่ละวันเนี่ยจะเจอใครบ้างนี่คุณแมนนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่น้องนัทค่ะ น้องเบียร์ค่ะ สวยไหมน้องเบียร์เซเลบประจำประจำกองเราถ่ายรูปสวยทุกวันแล้วก็
ได้
น้ำอยู่ไหนน้ำ
น้ำเดินมาหาแม่
น้องน้ำค่ะ น้องน้ำน้องน้ำ
ถ่าย
girl love
เกอร์เลิฟ
Girl เออ
อันนี้เท่าเท่าไหร่อ่ะ
น้องบอกสวยทุกคนเลย
เข้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปปั่นตัวเองอ่ะ
ขาดขาดหนูหมายถึงตัวหนูหรือว่าพี่หนู
ขาดพี่หนู ขาดพี่หนูโอ๊ยจำพี่หนูได้ด้วย
วันนี้เข้าสิบโมงสิบเอ็ดเอาค่ะพี่หนูจำพี่หนูได้ด้วยเหรอ
ใช่
ไม่รู้ขาดหนูหมายถึงตัวเองหรือ
อ๋อ
อ๋อขาดหนู
หนูหรือพี่หนู ปกติพี่หนูจะเข้าแทนพี่แมนนี่
แต่เป็นเหมือนเหมือนเป็นช่างหลักไป
มันเป็นช่างหลักแล้วค่ะเพราะว่า
แต่จริง
แต่ช่างหลักเราคือพี่เมนี่
พี่แมนนี่ตอนนี้มีภารกิจ พี่พี่แมนนี่ดูศิลปิน ดูแลจนตัวเองจะเป็นศิลปินเองแล้ว ทำคอนเทนต์ฉ่ำกว่า
จริงฉันอยากจะทุบศิลปินของฉันเหลือเกิน
แล้วคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ปังกว่าศิลปินตัวเอง
เออ ทำคอนเทนต์ให้เกียรติศิลปินบ้าง เดี๋ยวศิลปินไม่มีที่ยืน
พี่พี่หนูลงแล้วหนูแท็กพี่เมนี่นะ
ไว้ ได้เลย
ถ่ายรูปน้ำขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณนัท
รูป
ถ่ายอีกไหมพี่เวีย
สวยๆ แล้วเอากล้อง
น้องเซียนอะไร ไม่ใช่
พอเจ้มามันก็ดูคึกคักเนาะ
ทำไมเหรอมีเสียง
ไม่
มีเสียง
มีเสียงไง
มันดูไม่อึมครึม
ใช่
แต่วันนี้ง่วงหลับกันแล้วดิ
มันไม่อึ้ง เออจริงเหรอ
จริงง่วงหลับแบบนั่งหลับกันคนละมุม
อ่าฮะ
หนูเขาจะนุ่มนวลเชื่อแล้วก็ช้าแบบ
นุ่มนวล <laughs> ค่อยๆจะ
ทำให้คนโดนแต่งหน้าทำผมจะหลับไปด้วย
ประดิษฐ์ประดิษฐ์นิดนึง
ค่อยๆจับ
แม้จะรีบแค่ไหนก็ตาม
ก็จะนุ่มนวล
Lots of love from Vietnam. Thank you. Love you.
อย่างนี้ได้ปะเรามาถึงขั้นนี้กันแล้วนะคะ
ขั้นไหนจ๊ะ
ข้างในจ้ะ
ขั้นที่พี่น้ำกับพี่เบียร์ลงไปนั่งกับพื้น
ให้ลูก
ต้องมาซื้อ
เดี๋ยว
เธอตอนนี้มัน
นั่งตรงโซฟา
กี่นาทีแล้ววะเพราะว่านาฬิกานี้มัน
นั่งตรงโซฟา
นั่งลงโซฟาฝั่งนี้
มันมันดีเลย์
นั่งตรงโซฟาฝั่งนี้
ถ่ายต่อ
น้องเบียร์
จ๋า
ตอนนี้มันกี่นาทีแล้ว
กี่นาทีแล้วหนู
เก้าโมงสี่สิบสอง
เก้าโมงสี่สอง
เก้าโมงสี่สองได้อยู่ค่ะ
อ๋อ โอเค
มีเวลาค่ะ
แล้วแบบว่านั่งจับจ้าบอะใส่เสื้อได้ไหม
แล้วเข้าเท่าไหร่ลูก
เข้าสิบโมงสิบครับ
ถอดเสื้อหรือใส่เสื้อ
ฮะ
สิบโมงสิบครับ
สิบโมงสิบเอ็ด
แกล้ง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 ใส่
อ๋อสิบโมง
เขาเขาเขาทีมงานเดียวกันนะแต่เวลาเข้าเขาคนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำใส่ ถอดดิ
อะไรนะ
อาจจะไม่ค่อยสามัคคีบ้าง
เขาเขาทีมงานเดียวกันแต่เวลาเข้าไม่เท่ากันงงมาก
กบเขียว อยากตื่นมาเจอพี่ย่าทุกวันเลย ก็มานอนที่บ้านสิ
อ
นี่อืย่างเงี้ย
ม
ขาตรงนี้เออออกมา
ปกยังแมนไม่ไม่เซ็กซี่เลยนะมันแมน
ไม่แมนหรออ๋อแมนเออเออเอาแมนแมนเดี๋ยว หนึ่งสอง สาม
มือผมเสื้อรองเท้า
เออ เออหนึ่งสอง หนึ่งสอง
แพรวพราว
หนึ่งสอง
แรง พี่แรงเหรอพูดเรื่องจริง
หนึ่งสอง
ถึงชวนไปนอนบ้านอ่ะ
ถ้ามินก็ไม่เคย
อืม
กบเขียวเคยมานอนบ้านด้วยนะ
อ๋อเหรอ
สมัยอดีต
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วไม่รู้เลยว่าโพสไปได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อืม
เฮ้ย
ทำอะไรกันนะข้างหลังอะ
ถ่ายรูป
จัดมุมจัดมุมให้พี่เบียร์
ครึกครื้นมากวันนี้
อุ้ยสวยอ่ะดูดิ
สวยสวย
ข้างหลังมันได้
ได้ได้
รถเด่นเฮ้ย
แล้วพี่ดา
สดสดเลย
ได้เลย
พี่ดาชอบอ่ะเอ้ยอันนี้ยังสวยเลย
เห็นพี่เบียร์นั่งพอดี เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะให้พี่เบียร์เลือกเป็นตัวเลือกเยอะ
มันลงได้ยี่สิบภาพแล้วไง
ๆจริงไอจีเขาทำถึง
ไอจีก็ทำถึง
ตาไหลนิดนึง
เจ็ดได้เลย
ไปมุมหลังก็ได้มุมหลังก็
อุ้ยขอบคุณนะคะ มาทำงานเถอะมาทำมา
From Singapore.
โนมาทำงานเถอะมาถ่ายรูป
อืมเอาถ่าย รูป
Give you three kisses.
แล้วยังไม่ขึ้นไปถ่ายรูปชั้น ตัวเองเลยชั้นตัวเองยังไม่เคยได้ถ่ายเลย
Oh, thank you.
แล้วตัวเองฉันสวยอ่ะ
โอ้โห ต้องต้องสักวันหนึ่งวันไหนอะ
ยังไม่เคยได้ถ่ายเลยอ่ะ
เออไปถ่ายให้พี่เบียร์นี่ไงเรานัดเข้าเช้าไว้มีเวลา
เอออาทิตย์นี้อะเนาะ
พี่เบียร์ทำอะไร
ต้องเป็นเช้าเพราะถ้าเช้าคนไม่ค่อยมี
น้ำเดี๋ยววันนี้ฝากเอกสารให้คุณน้ำเพชรดูคุณไดมอนด์ด้วยนะ
ได้ครับ
คุณน้ำเพชร
ได้เบอร์
ตอนนี้ไปนอนได้อยู่หรอ อืม คุณเตยเขาจะให้หรือเปล่าล่ะชวนคุณเตยมานอนด้วย
ไหนไหน
อันนี้อันนี้
อ๋ออันนี้ คอนเทนต์
มีคอนเทนต์ทุกวีจริงๆเรา
คอนเทนต์ว่ะแล้วคอนเทนต์เท่านั้น
โอ้ ขอดัดแป๊บหนึ่ง โกรธไหม
ตาดื้อมาก โอ้
โอ๊ย
อะไร
เสียงคนหนีบดะร้องดังไว
เสียงคนหนีบแบบตกใจกว่า เดี๋ยวเช็ดได้แม่ดูแค่แบบ
เลขสี่หรือห้าละไปฉี่ภาพก่อน
Have you ever tried Vietnamese food? I love Vietnamese food. So good.
ดูท่านั่งท่านั่งโคตรจ้าบเลย
ใช้คำว่าจับเด็กวัยนี้ใช้คำว่าจับเนี่ย
จ้าบจ้าบข้านั่งจ้าบ
มันโบราณ
ตามมันรุ่นเรานะเนี่ย
เอ อ จับมันเป็นรุ่นแบบ
จ้าบจ้าบ
จ้าบอ่ะ จ้าบกับเจ๋งป่ะคะ
รุ่นฉันเป็นเด็กสกอยอยู่เลยช่วงนั้นอะ
มีใครใช้จาบบ้างไหมคะ
จ้าบป่ะ อ๋อคำว่าจ้าบเหรอ
ไม่เคยใช้จับ
มีใครใช้จาบไหมอะ
เออ
จ้าบป่ะ
จับรู้จักคำว่าจับไหมอะ
จาบ
แต่ก็ดีนะให้มันกลับมาใช้อะมันรู้สึกว่าอ๋อมันก็เป็นวัยรุ่นเนาะ
มีตรง
มีป่ะ รู้จักจาบไหมจาบแปลว่าอะไร
เออ เบื้องหลังภาพพิเศษ
จับ จับแปลว่าอะไรแบบจับมันจับมาก
มันเท่ มันจ้าบ มันเท่ มันเฟี้ยว มันแบบ
สมัยนี้เขาใช้อะไรอ่ะ
ของแท้ หรือป่ะเบียร์
จ๋า
สมัยเนี้ยเวลาคนเท่ๆก็จะเรียกอะไรของข่องแท้
เทๆสมัยก่อนเท่มันก็จะเป็นจ้าบเออ
อืมของแท้
เออ สมัยนี้ก็คือของแท้เนาะ
ใช่
ตามไม่ทันอ่ะ
เนอะ
หมายถึงว่าคำพูดวัยรุ่นสมัยเนี้ยมันตามไม่ทัน
อ๋อ บาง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 คำหนูก็
นี่จับของแท้
เออ ของแท้
ทำถึง
ทำถึงเออ
เออเออเออ
ทำถึง
cool มาภาษาอังกฤษเลย Hola amiga What language is it?
อยากไปที่สล็อตด้วย
อืม มาทำงานไม่ถึงห้านาทีได้คอนเทนต์สองสามคอนเทนต์แล้วเหรอ
ใช่
ใช่ มันต้องได้ ต้องต้องเก็บโกย
ต้องมีมัน
มีน้องคนหนึ่งอ่ะ ไอ้น้องอะตอมอ่ะ ทำคอนเทนต์แบบไปงานหนึ่งทำตั้งสิบคอนเทนต์แล้วอ่ะ
เออ
แล้วมันทยอยลงอ่ะ
เฮ้ยหัวใจแปดหมื่นแล้วแปดหมื่นหนึ่งแล้ว
ว้า ว
โอ้น่ารักที่สุดเลย
แล้วยังไง ถ้าได้แสนหนึ่งแล้วแม่จะทำอะไร
มันจะเปิดการมองเห็นได้เยอะขึ้นอ่ะ
ไม่ฟังต่อ
เขาจะเปิดการมองเห็นใช่ไหมถ้าเกิดว่าคอโดนขอใจเยอะ
ไปไลฟ์ไปไลฟ์ไปเคาะหัวใจให้แม่
มีคนส่งของขวัญให้แม่เยอะเลย
ๆขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะทุกคน
แม่ยังปักตะกร้าในไลฟ์ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออไม่รู้เหมือนกันน่ะ น่าจะจะกล้าปิวอ่ะใช่ปะ
ไหนจะไปดูในช่องไหน
โดนหักคะแนนด้วย
ทำไมอ่ะ ผิดกติกาเหรอ
ไปพูด <laughs> เผลอพูด
เนี่ยอะไรกำแดดอะ
รับได้ไหมอ่ะมันไม่รับไม่ได้อ่ะ
สายเข้าอ่ะ
ไลฟ์ไหมคะ
อย่าเพิ่งรับอย่าเพิ่งรับ
สายเก่า
เมื่อเดี๋ยวมันเริ่มใหม่แม่
เวลาสายเข้าคือมันดับใช่ไหมไลฟ์อ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคุณพ่อพี่ป่ะที่ไม่สบายใช่ไหมคะดีขึ้นแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างแม่
ก็ห่วงเหมือนกันแหละเพราะว่า เหมือนเขาเป็นแบบ ระบบประสาทแบบหยุดไปอัตโนมัติแบบหนึ่งชั่วขณะ
หรอ
เรียกรถพยาบาล ตกใจหมดเลย
แต่ ปลอดภัยดีใช่ไหมแม่
ปลอดภัยดีค่ะแต่หมอก็บอกว่าก็ก็ต้องคอยระวัง ฆ่าเชื้อ ติดเชื้อในกระแสเลือด
โอ้ ทุกคนต้องดูแล
มาเป็น พร้อมกันทุกคนต้องดูแลตัวเองนะดูแล
ใช่ใช่
สุขภาพนะคะ พ่อไม่เคยเป็นอะไรเลยสุขภาพดีทุกอย่าง แต่วันนั้นอาจจะแบบพี่ชายป่วยแล้วก็พ่อนอนน้อยอะไป
อ๋อ
เฝ้าพี่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็กลับมาแบบ ตื่นเช้าอีกวันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ช็อกเลยอะ
ไม่ได้พักผ่อนนะมีผลนะตอนเนี้ย
อืมนอนกันเยอะๆนะ
ร่างกายทุกคน
อุ๊ยแสนแล้ว เก่งจังเลย
ปั่นมือหงิกแล้ว
อืม
ส่งของขวัญให้แม่ก่อน
ได้
ขอบคุณนะคะ กบเขียวบอกพี่เตยกินทุกวัน กินแล้วมันติดเนาะกบเขียว พี่กินแล้วโคตรติดเลยอะ ฮะ
ฝนตกเปล่าคุณเมนี่เข้าช่อง
ใคร
ใครถามฝนตกเปล่าคุณมินี่เข้าช่อง คือใคร
กุ๊กไก่
ผู้ใดถาม
คุณกุ๊กไก่
พายุ เมื่อเมื่อคืนมีพายุเข้าอยู่
พายุ
กินสี่วันแล้วดีมาก เย้ ใช่ พอตอนเช้ามันออกมาแบบดีงามเนาะ
แต่เมื่อเช้าพายุเข้าอยู่เด้อ
แต่บางคนน่ะ บางคนที่แบบออกยากหน่อยอ่ะ เขาก็จะกินสองไง พอสองเสร็จก็กินน้ำ ตาม มันก็จะ ออกมาแบบทักทายเรายามเช้า กบเขียวบอกสวัสดีพี่เมน นี่
สวัสดีค่ะ
คุณเนม คุณเนม แสนสามแล้ว เย้
วิเดี๋ยวตอนปีนผ้าก็ไลฟ์ได้ป่ะแม่ ก็ได้
ตั้งกล้องไว้เฉยๆได้ไหม
แต่มันมีคนอื่นเรียนด้วยไงวันเนี้ย
อ๋อไม่หนูจับให้จับให้ได้
อะไรนะ อืมอืม
มันดูมันดูแบบ
เดี๋ยวเราจะไปปีนผ้าแหละ ไลฟ์ดีไหมทุกคน
อยากให้ไลฟ์ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถือกล้องให้ แต่มันก็จะทุลักทุเลหน่อย
Mexico loves you. Really? I used to, my mom and dad used to live in uh, Phoenix, Arizona, so it's near Mexico. อยากให้ไลฟ์สอนปีนผ้า โอ้โห ไลฟ์ยังไงล่ะนั่นน่ะ สอนยังไง บอกวิธีเงี้ยเหรอ
ยากอยู่ไป push up ก่อนไปฝึกเนาะ
ยากนะปีนผ้า
ไปฝึกวิดพื้นก่อน ยากยากมันดูเหมือนง่ายเนาะคือคน มันคือดึงดึงน้ำหนักตัวเราขึ้นเนาะ
ใช่ แต่มันก็จะมีเทคนิคนิดนึง แต่ว่ามันก็ใช้แรงเยอะอะ
ลองยกน้ำหนัก ห้าสิบกิโลให้ได้ก่อน
ห้าสิบกิโล
เนาะ
ต้องยกกันเองอย่างเงี้ยเหรอ
แบบมันต้องไปหาของที่แบบอืมยกน้ำหนักตัวเพราะว่าสุดท้ายการปีนผ้าคือยกน้ำหนักตัวเองถูกป่ะแม่
มันใช้ แต่จริงๆมันก็ใช้เท้าช่วย แต่มันจะต้องมีเทคนิค แต่มันก็จะแบบ ใช้หลังเนาะ ใช้ท้อง ใช้มือ
สรุปก็คือใช้ทุกส่วนของร่างกาย
มือเนี่ยแหละ รอวันที่ไฟเบอร์พี่ย่าขาย international <laughs> โอ้ยมันจะมีวันนั้นไหมอ่ะ You have many fans from Latin America. Love you. Really? Did you get to watch the series? Season two? South Africa? Wow. Watching your life is so healing. Healing my pressure at work. Oh. Sending my hearts to you. ฝนตกไหม เมื่อเช้าเห็นแบบ
พายุเข้า
หลับมาในรถแต่ว่าถนนเปียกอยู่นะ ตอนเดินลงมาตึกเนี่ย กินน้องไฟตอนนี้พุงหมาน้อยหายไปแล้วค่ะ โอ้ จริงทุกคน พี่เบอร์ของเรามันดีมากเลยอะยังคงแอบครูมาดูพี่ย่าอยู่เหรอ
เอ็นดูเนาะ
อ่าพี่ย่าจำรายการนี้ได้ไหม Smart Lady ชีวิตคิดบวกเมื่อสามปีก่อน ผมเริ่มตามจากรายการนี้
โอ้โห
อ๋อเหรอ จำได้สิ Smart Lady สัมภาษณ์แขกเยอะมากเลย Hi from Viet Vietnam Vietnamese fan นี่น่ะเหรอนพนภาใช่ นี่แหละนพนภา
นี่แหละค่ะ
นพนภาเปลี่ยนไปแล้ว You're a wonderful person. Thank you for existing. Thank you, Mary. โอ้ยตายละ คุณเบียร์ส่งขยันส่งสติกเกอร์ ส่งของขวัญให้ น่ารักจัง
น่ารักมาก
Xin chào.
เมื่อกี้มีคนส่งหมีให้แม่ด้วยนะ
ส่งหมีให้ด้วยเหรอ โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะแสนสี่แปดแล้วขอสองแสนก่อนเข้ารายการได้ป่ะ
เลิศ
เมื่อไหร่จะลงละคร โอ้ยตอนนี้ละครเขาก็ไม่ค่อยผลิตกันเท่าไหร่เนาะน้อยอ่ะ
อืมน้อย
เศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ดีเลยอ่ะ เอาสองแสนใจสองแสนใจ จะแสนห้าแล้วจะแสนห้าแล้ว
เสร็จห้าแล้ว
ฮิฮิ
แปดนาทีค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
แม่ทำ
เก็บข้างหน้าไหมแม่หรือหรือจะแบบปล่อยไปก่อนแล้วค่อยไปรวบกันที
เออเออได้
เนาะ
เดี๋ยวคาดผมออกก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวไป
อืม ไปพาแล้วค่อยรวบออก
รวบ เออ ใส่ไม้แล้วนะคะทุกคนโอ้ยทุกคนทำไมอยู่ดีหิวข้าว แสนห้า
มีมันนะแม่กินมันไหม
แล้ว มันคืออะไรอ่ะมันสดๆเลยเหรอ
มัน มันที่เขามาปั้นแล้วก็ย่าง
อันนี้ไม่ค่ะ ไปกินข้าวดีกว่า
มันปิ้งค่ะ มันปิ้ง
อ๋อก็กินมันปิ้ง
มันคือมันจริงๆอ่ะแค่มาปั้น
มันมันแม่
อร่อย
When will you see your girlfriend Ning? <laughs> Tomorrow.
อืม
We're gonna have the rehearsal tomorrow for our fan meeting. We're gonna have our fan meet on the twenty-eighth of September.
แสนหกแล้ว
อุ้ยแสนหกแล้ว
แสนหกแล้วทุกคน เก่งจังเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะ
เจ็ดนาทีค่ะ
นานๆจะเข้าตึกทีครับ
เป็นไงผม
Heart shape ทำยังไงอ่ะ
ผมเป็นมนุษย์มานานละ
ถ้า heart shape ทำยังไงอ่ะ
อะไรนะ
เช็ค
ทำยังไงเหรอ ทำทำท่าอะไรนะ
เชียร์ ไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่กับไวเลสเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องนาง นี่กี่โมงแล้วอะ ต้องลงไปยัง
ช่วยแยกบท
ตอนนี้แสนหกเจ็ดแล้วทุกคนเก่งมาก เก่งที่สุด
เดี๋ยว
พี่ต้องบ่อยเขาเคาะหน้าจอเคาะหน้าจอ อ๋อ หมายถึงว่าบอกภาษาอังกฤษแล้วเหรอ
อ๋อใช่แม่ต้องบอกคนต่างชาติว่าเคาะเคาะหน้าจอหัวใจให้หน่อย
เขาต้อง เคาะจอว่าไงอะ Tap the
tap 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 the tap
Can you please tap
tap the phone อ่ะ
the phone? <laughs> Give me many hearts.
แล้วมันจะมี เออใช่มันจะมี ไม่นี่
It's almost two hundred thousand hearts already.
yeah
Can I have two hundred thousand before I go to work?
แสนเจ็ดแล้ว
แสนเจ็ดแล้วทุกคน
ไปค่ะพาพาพาไลเข้าไปในในใน
standby นะ
เมื่อกี้พี่เบียร์
ได้วางไว้ก็ได้เดี๋ยวจัดการให้
เขาก็ รอให้มัน
ค่ะ
จะแสนแปดแล้วค่ะ
จะแสนแปดแล้วอุ้ยทำไมเก่งกันอย่างเงี้ย
เบียร์ถือให้แม่ก็ได้นะ
Can you say
ตุ๊กตาลงไป
Te amo please? What does it mean? Did I pronounce it right?
เคาะจอบ่อยๆ มันก็จะขึ้นยอดสวยมาก เอางี้ทุกคนเดี๋ยวจะไปทำงานก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนไปออกกำลังแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูเนาะว่าเหนื่อยแค่ไหน โอเคไหมคะ So I'll come back around eleven o'clock. I'm gonna go do aerial silk. Gonna have some exercise today. Okay? Okay ค่ะ Bye everyone.
คนจีนเดียวกันหมด
See you at eleven o'clock. เจอกัน สิบเอ็ดโมงนะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เข้าสตูแล้ว นี่ค่ะ เข้าสตูแล้วนะ บ๊ายบาย
แสงในสตูสวย
เออ แสงในสตูสวยเนาะแสง
แม่คนจุด
แสงในสตูสวยจัง นี่ค่ะ ที่ทำงานของเรานะคะ เจอกันนะทุกคน สิบเอ็ดโมงนะ แสนเก้าแล้วอ่ะ โอ้ Love you
แสนเก้าแล้วสองแสนแล้วค่อยวางแม่
อ่ะ งั้นรอสองแสนก่อน
แล้วค่อยวางค่ะ
สองแสนระวังนะทุกคน <laughs> ขอเร็ว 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 แสนเก้าสอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แขกรับเชิญของเรานะคะ คุณเปิ้ลภารดี คุณแม่ลูกสอง สวยงาม แสนเก้าห้าแล้วทุกคน เร็ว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  แสนเก้าห้าแล้ว
คืออะไรกดหัวใจเหรอ
ใช่
กดหัวใจรัวๆมาเลยค่ะ
ก็จะใจรัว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 แสนเก้าแปดแล้ว Xin chào. Hi from Brazil. สองแสนแล้วทุกคน สิบเอ็ดโมงมาเจอกันใหม่นะ ไปก่อนนะ ทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย